ถ้าท่านใดก็ตามอยากจะรับรู้ว่าครุของเรา หรือเทวดาประจำตัวของเราเนี่ยเป็นอย่างไร ให้ท่านหาวันที่ตรงกับวันที่เกิดปุณณมีคือวันพระจันทร์เต็มดวงขึ้น 15 ค่ำให้เราตั้งจิตอธิษฐานเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ครับ
ให้ธรรมของพุทธองค์เนี่ยสรรเสริญ ขอให้ไปสู่ในหมู่เทพเทวดาทั้งหลายได้รับรู้ถึงธรรมอันประกาศเนี่ยเสร็จแล้วให้เราอธิษฐานว่า ขอให้ครุของข้าพเจ้า เทวดาผู้รักษาข้าพเจ้า หน้าที่ของข้าพเจ้า จงมาปรากฏในนิมิตของข้าพเจ้า จงมาปรากฏให้ข้าพเจ้ารับรู้จะด้วยมูลเหตุใด ขอให้ปรากฏภายใน3 วัน 7 วันนี้โอ้จะ
ทุกคนสามารถทำได้
ทุกคนสามารถทำได้นี่คือเคล็ดลับ
ไม่ใช่กระแสไม่ใช่ไปตามกระแส
ให้ ไม่ใช่ไปตามกระแส แล้วเราจะรับรู้ได้
อืม
จำไว้ว่าอะไรที่อยู่กับเรา
ครับ
เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่แรก ไม่ได้เกิดขึ้นใหม่หรอก ก็ตามมาหลายภพหลายชาติแล้วอะทำไมยังต้องไปแสวงหาอีกล่ะ